สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม วันนี้มีอาคันตุกะครับมาเยี่ยมถึงถิ่นครับ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะครับ โพสต์ในเพจกลุ่มในกลุ่มครับในกลุ่มศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิม เทพเจ้าแห่งบุรพาทิศนะครับ โพสต์ไปวันที่ 5 มั้ง ก็แปลกดีเหมือนกันก็โพสต์เอาภาพขออนุญาตเอาภาพท่านเนี่ยลง ไปในเพจ วันนี้ก็ย้อนมา เยี่ยมเยียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้มาชมพระกลุ่มเหล่านี้ครับนี่ที่จะแบ่งปันบุญ ประธาน หล่อพระประธานครับนี่ ก็ทบทวนมาทบทวนครับมาทบทวนมาดูหน้าพระดูเนื้อดูอะไรต่างๆครับผมวันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับยินดีอย่างยิ่ง นี่ครับอย่างเช่นกลุ่มนี้เนาะ มันก็ดูแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันครับประสบการณ์กลุ่มนี้ก็ ลงบ้างไม่ลงบ้างนะกลุ่มท้าวเวสผมก็ยังไม่ได้ลงเลย ครับ เมื่อกี้ของพี่เล็กอันนี้เอาไปแล้วพี่เล็กเอาไปแล้วนะครับนี่นะ คุณแผนไข่ผาชีแล้วก็ปั๊มตาเนี่ยเอาไปแล้วแล้วก็ ดำเนินการให้เด้อพี่เด้อ ครับอันนี้ก็จะเป็นชุด13 2503แล้วก็เป็นเนื้อเก่า ชุดนี้ ก็ยังไม่ได้ลงทั้งหมดหรอกครับ ครับผม นี่เลยครับตึกตัวนี้ตึก <laughs> ก็เวลามันน้อยครับก็ดูแบบผ่านๆไปบ้างอะไรบ้างครับ อาศัยใจสื่อใจครับถ้าเห็นชอบมันก็จะชอบอย่างนี้นะ นี่ครับก็ดูไปแล้วนะครับทั้งยุคเก่ายุคต้น15รวมๆกันอยู่ตรงนี้ในส่วนหนึ่ง ครับน่าจะเท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5หลายชั้นอยู่ครับแล้วก็มาตัวนี้ นี่นะโอเคนะครับผม ตอนนี้ท่านกำลังส่องอยู่ครับ อยู่ในกลุ่ม เอ้ยของท่านอยู่ในกลุ่มนั้นไหมกลุ่มไลน์ไหมอยู่ในกลุ่มไลน์เปล่า
ไม่มีครับ
โอ้เดี๋ยวเชิญเข้ากลุ่มไลน์ของ สะออนอุดร อันนี้กำเนิดผงพายกำเนิดแม่บัวแม่ส้มครับ อันนี้เป็นชุดไผ่ล้อมมันก็ดูครับดูโอกาสมาเยี่ยมอุดรธานีครับ เดี๋ยวไม่ไปกวนสมาธิครับให้ท่านดูไปเรื่อยๆครับผม นี่นะ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับมาเติมบารมีหลวงปู่เนาะ สาธุสาธุเอาทักทายสมาชิกหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับจากไหนเนาะมาจากไหน
ก็มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยนั่นนี่นะตัวจริง
ครับมาชม บารมีหลวงปู่ทิมครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับ
เป็นไงดูแล้ววันนี้นะ
ก็เป็นพระที่เก่าถึงยุคนะครับแล้วก็มีความหลากหลายเนื้อครับ
ก็ส่องดูเนาะ
ก็ ควรค่าแก่การศึกษาและสะสมครับ
นี่เลยครับตั้งใจมาครับมาหากัน
ครับก็
มาครั้งที่สองแล้วเนาะมานี่เนาะ
น่าจะครั้งที่3ที่4 ครั้งที่3
ใช่
4แล้วครับ3 4แล้วครับ
โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ก็มีเช่าไปบูชาครับ
ครับนี่เลย เดี๋ยวดูต่อนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับดูต่อไอชุดนี้เป็นชุดโขงช้างดูยังยกโขงช้าง
ครับ
ว่านโขงช้างชุดนี้นะว่านโขงช้าง เดี๋ยวก็จะดูไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้ชุดว่านโขงช้างครับ ที่แตกก็ไม่ทิ้งนะครับเอาไว้ส่องดูเนื้อครับนี่ว่านโขงช้าง ก็จะดูครับก็แชร์ว่าพิมพ์เนื้อเป็นอย่างไรบ้าง เอาก็ให้ดูต่อไปครับดูไปเรื่อยๆแล้วกันโอเคนะครับผม อันนี้ในส่วนพระกริ่งก็ ดูไหมพระกริ่งดูไหมกริ่ง
ครับครับได้ครับ
เดี๋ยวพระกริ่งให้ท่านดูด้วยครับ พระกริ่งก็ ชุดนี้มันก็จะมีกิ่งชุดเล่นแร่แล้วก็กิ่ง หลายๆวาระครับหลายๆวาระเดี๋ยวว่ากันไปครับ มาแล้วก็ชมครับ นี่เป็นชุดก่อนที่ทำก่อนครับตัวนี้นี่กำลังส่อง กิ่งกันอยู่ อันนี้เป็นยุคเล่นแร่แปรธาตุครับ แต่ชุดนี้ก็เดี๋ยวทางนั้นเขายังไม่รับรองกันนะครับแต่น่าจะปี1617ครับตัวนี้ครับชุดกิ่งชุดนี้ครับ ที่มีการเขียนผิดว่าวัดระหารไร่นะครับไม่ใช่ลอลิงมันเป็นรอเรือเนาะชุดนี้ครับผม ชุด ครับก็จะดูชุดในหม้อด้วยครับในหม้อในอะไรต่างๆครับนี่ครับในหม้อก็จะดูกำลังดูครับผม ในนี้ก็ดูไปพักใหญ่แล้วครับผม
อืม ชุดนี้มาก ก็จะมีพวก
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลงไว้ให้หน่อยครับบรรยากาศไทยบรรยากาศให้ดูกันเท่านั้นนะครับโอเคครับผม